สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่28สิงหาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่28สิงหาคมครับเลข5ตัวออก67802 67802เลข3ตัวบนออก802 802เลข2ตัวบนออก02 02เลข2ตัวล่างออก66 66ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่28สิงหาคมครับเลข5ตัวออก67802 67802เลข3ตัวบนออก802 802เลข2ตัวบนออก02 02เลข2ตัวล่างออก66 66ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่28สิงหาคมครับเลข5ตัวออก67802 67802เลข3ตัวบนออก802 802เลข2ตัวบนออก02 02เลข2ตัวล่างออก66 66ฟังอีกครั้งนะครับ